สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีสุขุสุคนสุหมองสุบอน พบพ้อกับช่องน้องแคทคือเก่าพี่น้องในยามแลงๆเนาะ บรรยากาศพี่น้องเอ้ย บรรยากาศดีดีพี่น้องมืดฟ้ามืดฝนเนาะครึ้มฟ้าครึ้มฝน บรรยากาศบ้านนอกบ้านนาเฮาก็แบบนี้แหละพี่น้อง เบาไข่เป็นเหล่าหาเฮ็ดยังบ่ทันได้มาอยู่พี่น้อง เอางัวออกมาล่าม เอางัวทึกออกมาล่ามกินหญ้ายามแลงๆบรรยากาศลมเย็นวีวี อืมฝ่าห้อง บรรยากาศตามท้องไร่ทุ่งนาพี่น้อง จิหล่อใหญ่เดี๋ยวบ่เนาะบ่ได้มาหาขุด ขุดกะเฮาคือสิขุดบ่ได้ดอกพี่น้องเอ้ยคันบ่แม่นเบาไข่ นั่งไล่กับมันหยอท้อง นั่งไล่ก็หยอ หยอแลคนน้อยก็ติงลุกดิกลุกดิกลุกดิก แล้วก็ปั้นแล้วบัดนี้ กอไผ่ ที่เฮาหาหน่อไม้แกงหั่นแหละพี่น้องอัน บ่ใครไปหาเห็ดทางใดเนาะ คือยังบ่เห็นมาเนาะ ค่ำเลย ไปเหล่าฮอดไสเด้ เฮ็ดกับหมูไปหาน่ะได้อีแท้ๆได้พี่น้องเอ้ย บัดเฮาไปนั่นจนสิบ่พอแกง นั่งก่อนพี่น้องเอ้ย นั่งชมบรรยากาศ ลมเย็นวีวี บรรยากาศดีดีพี่น้อง ทางหลังน่ะก็สิเป็นเฮือนเนาะ ลงมาล่ามงัวกินหญ้าพี่น้อง มันบ่แดด ขอบบุญขอบคุณทุกกำลังแรงเชียร์แรงใจเนาะ ที่คอยติดตามแล้วก็คอยกดไลค์กดแชร์คอยรับชม ช่องน้องแคทตลอดมาเนาะขอบบุญขอบคุณหลายๆทุกกำลังแรงเชียร์แรงใจ เมื่อวานนี้ไปหาเห็ดพี่น้องเอ้ย บ่ได้ เมื่อนี้แม่มินนี่ซื้อ เห็ดปวงนะกิโลละสองร้อย แม่มินนี่ซื้อน้องสลาโทรมาถามเฮาอยู่ว่าสิเอาบ่ บ่ได้เอาดอกว่ะ สิวก็ขึ้นพี่น้อง บรรยากาศรอบๆ พา พาคนน้อยมานั่งชมวิวชมบรรยากาศ สูดอากาศบริสุทธิ์ ล่ามงัวกินหญ้า สามตัวพี่น้อง กะเฮากับท่านละได้ดอกพี่น้อง ท่านละได้กะดอกฝนดีอยู่ก็จริงเนาะแต่ว่าคันเฮาตกแต่หัวปีหลายกะแบบยันพ้นมันการช่วงเดือนเจ็ดเดือนแปดหั้นนะพี่น้อง ยันพ้นมันการแล้วบัดทีนี้ก็หญ้าก็สิขึ้น เพราะว่าส่วนหลาย หมู่กับท่านได้เอาเนาะ กะนะยังบ่ทันมีไผเอาหลายดอกพี่น้อง ส่วนน้อยเอาก็ได้ ตกยามใดดำยามใดก็ได้เกี่ยวพร้อมกันนั่นแหละพี่น้องเอ้ย กะผู้ลางคนเขาเจ้าก็หว่านเอา ผู้ลางคนเขาเจ้าก็หว่าน หว่านเอาหยอดเอาแต่ว่าหญ้าเราบ่ได้หว่านเราบ่ได้หยอดเนาะ ดำเอาแต่ละปีกะ ปีนี้เฮาก็คือสิบ่ได้ซอยดำ <laughs> ขาดคนน้อย ขาดคนน้อย เฮ็ดปวกก็ออกแต่ในเฟซบุ๊ก หลายโพดโพพี่น้องในเฟซนะ อยู่ดงอยู่ป่านะก็ออกอยู่พี่น้องเอ้ย แต่ว่าเฮาไปแล้วมันบ่ได้เป็นน้ำเป็นน้ำลูกบ่เนาะพี่น้องม่านเลยหากินบ่ม่านบ่หรือว่าแนวใด ก็เคยได้ยินแต่ผู้เฒ่าเพิ่นเว้าเนาะว่า คันถือผ้าเลย หากินบ่มานพ่อกับแม่นะ ผัวคือกันว่าซั่นคันนั้นเมียถือผ้าเลยหากินบ่มาน เฮาก็ได้ยินแต่ผู้เฒ่าเพิ่นเว้าเนาะ บรรยากาศคล้ายๆฝนสิตกพี่น้อง ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆ นี่แหละพี่น้อง บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาเนาะ บ่เห็นแต่โดนแหละ พี่น้องบ่เห็นแต่โดนแหละแต่ว่าเฮาน่ะเห็นคู่มือ บรรยากาศดีดี รอบๆข้างเบื้องนี้ก็สิเป็น เฮือนของเขาเจ้าเนาะ เฮือนญาติพี่น้องกันนี่แหละ เฮือนพ่อปู่แม่ย่านี่แหละเนาะเฮือนป้าเฮือนลุงเฮือนอาวเฮือนอา หลายพี่น้องเอ้ย บางเทื่อก็บ่ฮู้จักเขาเจ้า <laughs> บ่ฮู้จัก เด้ เฮือนตัวเฮาอยู่กะ มีจานดาวเทียมสีฟ้า สีน้ำเงิน จักพี่น้องเอิ้นสีหยังเนาะมีจานดาวเทียมแต่บ่มีโทรทัศน์พี่น้อง จานดาวเทียมตั้งแต่ ย่าพู้นแหละ โทรทัศน์ตายเลยก็ บ่มีมาเลยเฮาก็บ่ได้เบิ่งดอกเฮามาอยู่นะกะแต่ว่าจานดาวเทียมน่ะบ่ได้ม้างลงไว้ เพราะว่าบ่มีโทรทัศน์เนาะ หลังนั่นแหละพี่น้อง บรรยากาศดีขนาดเลย ขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อถูกกำลังแรงเชียร์แรงใจเนาะ ที่มีให้ตลอดมาขอบบุญขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์แล้วก็ เบิ่งจนจบคลิปเนาะขอบบุญขอบคุณหลายๆ พอกันคลิปหน้าพี่น้องอยู่ดีมีแฮงสุขุสุขคน สบายดี